คำป่าวประกาศเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า ถ้าประชากรของเราผู้ซึ่งเขาเรียกกันโดยนามของเรานั้น จะถ่อมตัวลงอธิษฐานและแสวงหาหน้าของเรา ทั้งหันเสียจากทางชั่วของพวกเขา เราก็จะฟังจากสวรรค์ และจะให้อภัยแก่บาปของเขา และจะรักษาแผ่นดินของเขาให้หาย พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้พวกเขารู้ว่า ความล้ำลึกนี้มีศักดิ์ศรีอุดมเพียงไรในหมู่คนต่างชาติ นั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี โดยความเชื่อในพระคริสต์เพียงผู้เดียว ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความหยิ่งจองหอง และสวมเอาความถ่อมใจของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความอิจฉา และสวมเอาความพึงพอใจของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความละโมบ และสวมเอาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความตะกละไม่รู้จักพอ และสวมเอาความรู้จักพอของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความใคร่ และสวมเอาความบริสุทธิ์ของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความโกรธ และสวมเอาความเมตตาปราณีของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งความเกียจคร้าน และสวมเอาการปรนนิบัติรับใช้ของพระคริสต์ไว้ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ละทิ้งคำกล่าวใส่ร้าย และสวมเอาการอวยพระพรของพระคริสต์เข้ามาในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอป่าวประกาศในพระนามพระเยซู อาเมน ยากอบบทที่ 4 ข้อ 6 แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ ปัญญาจารย์บทที่ 4 ข้อ 4 1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อ 6 และข้าพเจ้าเห็นว่าการตรากตรำทุกอย่างและความชำนาญในการงานทุกอย่าง มาจากความริษยาของคนที่มีต่อเพื่อนบ้านของตน นี่ก็อนิจจังด้วย คือกินลมกินแล้ง อันที่จริงการอยู่ในทางพระเจ้าพร้อมกับมีความพอใจก็เป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวง เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 5 สุภาษิตบทที่ 11 ข้อ 26 ขอจงรู้ชัดถึงเรื่องนี้ว่าทุกคนที่ล่วงประเวณีหรือที่ทำการโสโครกหรือที่ละโมบจะไม่มีมรดกในแผ่นดินของพระคริสต์และพระเจ้า ซึ่งก็คือคนนับถือรูปเคารพ คนโลภก็โลภอยู่วันยังค่ำ แต่คนชอบธรรมให้อย่างไม่อั้น สุภาษิตบทที่ 13 ข้อ 20 ถึง 21 ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 12 อย่ามั่วสุมกับคนขี้เหล้าหรือกับคนตะกละกินเนื้อ เพราะคนขี้เมาและคนตะกละจะมาถึงความยากจน ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เคล็ดลับในการเผชิญความอิ่มท้องและความอดอยาก ความอุดมสมบูรณ์และความขัดสนแล้ว โยบบทที่ 31 ข้อ 1 มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 6 ข้าทำข้อตกลงกับดวงตาของข้าว่าข้าจะไม่มองหญิงสาวด้วยความใคร่ คนที่หิวกระหายที่จะทำตามใจพระเจ้ามีเกียรติจริงๆ เพราะพระเจ้าจะทำให้เขาอิ่มใจ สุภาษิตบทที่ 15 ข้อ 1 บทที่ 19 ข้อ 11 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 4 คำตอบที่สุภาพระงับความโกรธ แต่คำพูดที่รุนแรงกวนโมโห คนฉลาดโกรธช้าและถ้าเขามองข้ามความผิดที่คนอื่นทำต่อเขา ความรักนั้นก็อดทนนานและมีใจปราณี โรมบทที่ 12 ข้อ 11 อย่าอ่อนระอา จงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณ จงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า เลวีนิติบทที่ 19 ข้อ 6 1 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 12 เจ้าต้องไม่เที่ยวใส่ร้ายคนอื่น และเจ้าต้องไม่ทำสิ่งที่เสี่ยงต่อชีวิตของเพื่อนบ้าน เมื่อมีคนด่าว่าเรา เราก็อวยพรเขา เมื่อมีคนกดขี่ข่มเหงเรา เราก็อดทน